เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัณห์ ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไร่ใกล้กัน จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียง สำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้น รักสิ้นดินฟ้า